สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับ พี่อ้อยเปิดร้านทุกวันไหมเนี่ยพี่อ้อย
ช่วงนี้เปิดค่ะ เปิดเรื่อย
เปิดยาวใช่ไหม สวัสดีนะครับ มาแล้วนะครับ
ๆต้อนรับด้วยในกาแฟเย็นนะคะ หงายหลังสลับ
<laughs> ทำไมไม่ตั้งอยู่นู่นเลยพี่อ้อย
อยากโชว์กล้องไหมคะ โชว์กล้องใกล้
เน็ตกาแฟเย็น สวัสดีครับ ช่วงที่ผ่านมาผมไม่สบายนะพี่อ้อย
ๆจ้ะ
ปวดหัว
ปวดหัวอีกแล้ว
ใช่ ฝนตกอากาศร้อนปวดหัว
รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ครับ บอกแต่คนที่ติดตามพี่อ้อยว่ารักษาสุขภาพด้วยนะครับ ตัวเองไม่สบายซะแล้ว <laughs> อันไหนดีครับ
อันไหนดีคะ เอาโอวัลตินเย็นแล้วก็โกโก้ จ้า โอวัลตินเย็นโกโก้เย็นนมสดเย็นนะคะ
ตอนนี้ผมสุขภาพดีขึ้นแล้วนะครับ มารายงานตัว พอดีขึ้นก็รีบมารายงานตัวเลย ช่วงนี้เมนูปั่นเยอะไหมเนี่ยพี่อ้อยอากาศร้อนๆ
โอ้นะคะร้อนช่วงนี้ดีมาก
เห็นพี่อ้อยว่า มีผู้ติดตามพี่อ้อยเดินทางตามมาชิมด้วย
อ่าขอบคุณมากมากนะ
จากที่ไหนบ้างเนี่ยพี่อ้อย เดินทางตามมาชิม
จากกาฬสินธุ์นะคะ
อืม
ล่าสุดมาจากกาฬสินธุ์ขอบคุณมากนะคะ
รู้สึกว่าจากกาฬสินธุ์นี่จะเยอะมากเลยนะ ใช่ไหม เดินทางตามมาชิมฮะ
ใช
เพ่ราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าขอนแก่นกัน แล้วก็มาแวะร้านพี่อ้อยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณเลยนะครับ
แวะมาชิมได้นะคะ อร่อยไม่อร่อยติได้
พี่อ้อยตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นมากไม่รู้ทำอร่อยไหม
<laughs>
ถ้าทำไม่อร่อยแสดงว่าตื่นเต้นนะ
รสชาติอาจจะแกว่งๆหน่อยนะครับ
รสชาติอาจจะเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนนิดนึง
ตื่นเต้นเอฟซี ตามมา
ใช่ตื่นเต้นจริงๆนะทุกคน เห็นแบบจับอะไรแบบงกงงงๆนี่คือแบบ
อืม
ในใจนี่ตุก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 นะไม่รู้จะทำยังไงมันไม่ชินนะ
อืม บางท่านก็มาจากกรุงเทพกันเลยนะครับ ดูจากป้ายทะเบียนหรอวะ <laughs> ป้ายทะเบียนรถ อันนี้พี่อ้อยน่าจะทำเป็นนมสดปั่นนะครับ
เอาจริงๆดีใจนะคะที่มาแต่ว่า
ครับ ไหนดีครับ ไม่ใช่ลูกค้าที่โทรสั่งไว้เหรอ
ที่โทรมาสั่งใช่ไหมคะจ้าแป๊บนึง เอ่อเก้าสิบค่ะ
ช่วงนี้วันหยุดหยุดหยุดยาวเหมือนกันนะพี่อ้อย
จ้ะ
ตั้งสี่วันเลยนะรวมเสาร์อาทิตย์ด้วย จริงๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดเหมือนกันนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ หยุดยาววันอะไรนะ วันราชการ
ขอบคุณค่ะ
ครับ วันเสาร์พี่อ้อยลูกค้าก็ เยอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มา อัปเดตร้านพี่อ้อยหน่อย
ยิ่งร้อนยิ่งเยอะ ร้อนมากนะพี่ ลูกค้ากินค่ะ
ดูพัดลม
นานาระเบียงอะไรดีคะ
ช็อกโกแลตแก้วหนึ่งค่ะ
จ้า
ครับ
ใส่ฟองนมด้วย
นี่โกโก้ กลิ่นหอมหอมมาเลย หอมทะลุแมสอยากให้ทะลุกล้องจังเลย ส่งกลิ่นได้ส่งกลิ่นไปเลย
อืม
โกโก้ปั่น ชาเขียว
โกโก้ชาเขียวนมสด
หลอดอะไรพี่อ้อยหลอดปั่นใช่ไหม
จ้ะ
หลอดปั่นเขาจะมีช้อน นี่
ขอบคุณค่ะ ของหนูเป็นโกโก้เย็นชาเขียวเย็นนมสดเย็น เหมือนเป็นไอ้นี่เลยเนาะเหมือนเป็นไอ้ ภาพตัดมาอีกอันนึง ว่ารอบนี้เป็นเย็นนะคะ
เรียนเชิญได้นะครับ คิวยังว่างนะครับ
อืม แวะมาชิมแวะมาทานได้นะคะ ถ้าแม่ค้าตื่นเต้นก็อย่าอย่าว่ากันเด้อ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นจริง
<laughs>
ตื่นเต้นแบบ เขินเป็นคนขี้อายนะทุกคน
คนที่ติดตามพี่อ้อยนี่ลงมาเป็น มาดูกันแบบจะๆกันเลยนะครับ
จ้ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ เหงื่อท่วมตัวเลยค่ะวันนี้
ดูเหงื่อผมนะครับ เต็มแขน ชาเขียว อันนี้พี่อ้อยนี่ กรองชาใหม่ๆ
ชาเขียวนี่วันต่อวันเลยนะคะ
รอบต่อรอบเลยเหรอพี่อ้อยทำ
ณจุดตอนนี้
<laughs> อย่าว่าวันต่อวันต่อ
ณตอนนี้นะ
ใช่ รอบต่อรอบเลยครับ หมดก็ไปทำใหม่ อยู่ทั้งวันเลยนะ ร้านพี่อ้อยก็เปิดแปดโมงเช้านะครับ เก็บร้านอีกทีก็
เจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดไหม ไม่ผมก็ว่าเจ็ดนะแต่เกีย
หกโมง
เอาเหรอ
ยังไม่ได้จัด
<laughs> เจ็ดโมงเช้านะครับ ปิดดีๆก็
พี่ตากล้องบอก
ห้าโมงเย็นเนาะโดยประมาณนี้นะครับ
อืม จ้ะ
แต่ถ้าให้ดีก็รีบมาทาน
ใช่ค่ะ
เลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวจะพี่อ้อยจะปิดร้านก่อน
ตากล้องไปอาบน้ำไหม
ก็ได้อาบน้ำใหม่ผมว่านะ
ว้าว ท่วมท้นนะ ร้อน
ไม่เป็นไรพี่อ้อย
แต่ว่าชอบนะคะเหมือนเดิมค่ะ
อืม
สโลแกนเดิมร้อนมากแต่ก็ชอบ
อืม สู้อากาศร้อนกันไปเลยช่วงนี้ลูกค้าก็ตามมาซื้อพี่อ้อยนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจแทนพี่ครับที่ลูกค้าเดินทางตามมาชิม อันนี้เป็นโอ้โหนมสด นมสดเย็น นี่เป็นชาเขียว อืม โกโก้ เมนูสามสี
สีฮิต
พี่อ้อยทานข้าวเช้าหรือยังเนี่ยพี่อ้อย
นะ
โอ้โห
ร้อนมากเลย
สายแล้วนั่นนี่พี่อ้อย
อากาศร้อนก็ไม่ค่อย
เกือบจะเที่ยงแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้
<laughs> ขายของก่อนใช่ไหม
พอหิวนี่จับข้าวเหนียวปิ้งไก่ยัดปากเลย
<laughs> ครับ
อาหารง่ายๆเจ็ดห้าจ้า เจ็ดสิบห้า
ยื่นไปด้านนี้ได้ไหม ไม่ได้ ติดถุง กั้นถุงไว้
น้องกลัว น้องกลัวตากล้อง
<laughs>
ไม่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอบคุณค่ะ อ c เซสซอรี่เยอะมากนะคะด้านใต้วันนี้จัดร้านไม่ถึงร้อยนะคะ
แต่ก็ขายได้นะนี่พี่อ้อย จัดร้านแบบสบายๆเลยนะ
ใช่แต่ขายง่าย
ตามสไตล์วันเสาร์
ใช่
วันเสาร์ทีไร accessory หน้าร้านน้อยลง ปกติพี่อ้อยจะมีด้านโชว์นะครับ ด้านหน้าเลย
วันหยุดทีไร accessory เหลือร่อยหรอมาก
<laughs> เวลาลือหาลือยากนะเนี่ยพี่อ้อยดูทรงนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่องหยิบตอบนะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะ Coffee Cha Cafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรเนี่ยพี่อ้อย
ช็อกโกแลตเย็นค่ะ
ช็อกโกแลตเย็น